อมชานติวันนี้วันที่11เดือนพฤศจิกายนปี2021เราจะฟังสาระของเบอรีในวันนี้ในสาระประบา,บาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานนี่คือการศึกษาที่จะทำให้ลูกนั้นเป็นนารายจากที่เป็นผู้ชายธรมธรมดาธรรมดาแล้วมาเป็นลักษมีจากที่เป็นผู้หญิงธรมธรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นให้ใส่ใจอย่างมากมายอยู่กับการศึกษานี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ใจอย่างมากๆกับการศึกษานี้คำถามของเมรีในวันนี้อะไรมรดกอะไรเล่าซึ่งลูกไม่สามารถได้รับโดยการไปสู่การแสวงบุญใดๆหรือเข้าป่าลูกนั้นจะได้รับจากพ่อเท่านั้นซ้ำม,มรดกอะไรเล่าซึ่งลูกไม่สามารถได้รับจาก การเข้าไปสู่การแสวงบุญใดๆหรือเข้าป่าลูกนั้นจะได้รับจากพ่อเท่านั้นคําตอบลูกๆนั้นจะได้รับมรดกความสงบความสุขความเจริญรุ่งเรืองจากพ่อเท่านั้นลูกนั้นไม่สามารถที่จะได้รับสิ่งนี้หน้าที่อื่นใดผู้คนนั้นเข้าป่าเพื่อหาความสงบแต่ลูกรู้ว่าความสงบนั้นคือาศาสนาดั้งเดิมของเราดวงยาน ความสงบนั้นคือศาสนาที่แท้จริงดังนั้นเราโดยการก่อตั้งสำนึกเราก็จะมีประสบการณ์ของความสงบในตัวเราเองได้สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกก็คือจงมาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ทางจิตปิญญาณศึกษาและก็สอนผู้อื่นพร้อมกับการจดจำพ่อให้จดจำโลกใหม่ที่กำลังจะมาด้วย จุดที่สองจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาเช่นพ่อแล้วก็ทำงานรับใช้ที่จะทำสติปัญญาของทุกคนให้สูงส่งพรของเราสำหรับบันนี้ขอให้ลูกนั้นมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จโดยการทำการภาคเพียรทางจิตจิญญาณเป็นรากฐานของลูกในขณะที่ใช้ความสะดวกสบายทั้งหลายซ้ำ ขอให้ลูกนั้นมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จโดยการการภาคเคียนทางจิตวิญญาณของลูกเป็นรากฐานของลูกในขณะที่ใช้ความสะดวกสบายทั้งหลายเมื่อลูกเห็นแรงดึงดูดของฉากโลกเก่าหรือเมื่อลูกเห็นสิ่งใดๆและใช้ความสะดวกสบายเพื่อความสุขชั่วคราวลูกก็จะได้รับอิทธิพลโดยความสะดวกสบายเหล่านั้น การภาคเพียนทางจิตวิญญาณที่อยู่บนพื้นฐานของการค้ำจุนของการสวกสบายเหล่านั้นเป็นเหมือนกับการสร้างบ้านหรือสร้างตึกอยู่บนรากฐานของทรายเพราะฉะนั้นขอให้การภาคเพียนทางจิตวิญญาณออนไม่เสื่อมสลายของลูกไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความสะดวกสบายที่เป็นที่เสื่อมสลายใดๆความสะดวกสบายนั้นอยู่ในนามในขณะที่การภาคเพียนทางจิตวิญญาณนั้น เป็นพื้นฐานของการสร้างเพราะฉะนั้นจงให้ความสําคัญกับการภาพเพียรทางจิตวิญ,ญญาณแล้วมันก็จะทําให้ลูกได้รับความสําเร็จพติพจน์วันนี้ถ้ามีร่องรอยของความ, dai, ม,าาอ,ม,วมอ่นมอนแอใดๆมันก็จะสร้างลูกหลานของมันแล้วมีอิทธิพลกับลูกได้ถ้ามีร่องรอยของความอ่อนแอใดๆมันก็จะสร้างลูกหลานของมันแล้วมีอิทธิพลกับลูกได้อัจฉร โอมชานติ